แปลงอ่ะ เอ็นชิน เฮ้ยเอาออกมาเลย
มัวแต่ควักครับ นี่ก็
ว้า
ตึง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 จบแล้วจบแล้ว
จบแล้ว
นี่เอ้ยกลับหัวน้องน้องกลับหัว มาไซเดอร์ดิคิ
เฮ้ย
ตลกอีกตลกอีก แคสอาร์
เอชชิน
ผีเข้าบ่วะเนี่ย ปาเกือบโดนหัวคนใส่การครับ นี่การอะไรวะเนี่ย มาไซเดอร์เดโนเอ้ยคิบะ มาอีกแล้ว เป็นไรครับปวดขี้เหรอ คนแปลงร่างปวดขี้ครับ มาอีกตัวหนึ่ง คูกา
เฮ้ย
ตึ๊ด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 
เอ็นชิน
โอ้ยเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ เสียงอะไรวะ ตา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 โอ้ยโอ้ย
อ้าว
เร็วครับเร็ว
อย่าเครื่องแรงสิ
เร็วเร็วแปลงเร็ว
เอ็นชิน
ตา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  กูล็อกดิกูล็อก อากิโตะ
เฮ้ย
พอดีก่อนก่อน
เอ็นชิน
พอดีก่อนถ่ายหนังพอดีแดกยาเยอะเกินไป
ว้า เฮ้ย
ทำท่าลิโพบวกเลิฟลบคาราบะ ลิโพบวกคาราบาวดิ ลิโพ ลิโพ ลิโพก่อนลิโพ ลิโพดิ รู้จักลิโพไหมเนี่ย นี่ นี่บวกคาราบาว มึงก็ทำอย่างนี้ดิ บวกคาราบาวแล้ว
เฮ้ยเปลี่ยน
ทำงี้ไอ้เหี้ยตลก
เฉียวหัว
ทำ ลิโพ ลิโพ บวกคาราบาว ลบเลิฟ ลบเลิฟกูบอกลบเลิฟมึงจะล็อกยังไงล่ะ
ลบลบ
ลบเลิฟเหลือนี่ไอ้ควาย ไม่รู้จักกันเลย คนเก็บไพ่ต้องยุ่งหน่อยนะฮะ
โอ้ย
เหลืออะไรมิก
โย
มิกเหลืออะไร
เหลือคาบุโตะตัวเดียวละ
เอนชิน
มันตก
อันนี้เบสอะ ลืมครับพอดีลืม สามนาทีก็เชียวหัวเชียวหัวคนให้การครับ มาแล้วแต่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 อากิโตะครับ
เฮนชิน
วิ่งด้วยวิ่งด้วยวิ่งเร็วด้วย แบตหมดค่ะ